สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าร้านวินัยเจริญทรัพย์ประดับยนต์โคราชทุกท่านนะครับ และลูกค้าที่ติดตามในเพจร้านอยู่ด้วยนะครับ วันนี้รีวิวงานติดตั้งรีโมท push start นะครับ เป็นรีโมทกันขโมยพร้อมปุ่มสตาร์ทนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจในการสตาร์ทรถนะฮะ เราเดินออกห่างจากรถเนี่ยประมาณ 5 เมตรรถล็อกให้อัตโนมัตินะครับพอเราเดินเข้าไปใกล้ๆนะฮะเดินเข้าไปประมาณ 1 เมตรนะครับ รถจะคลายล็อกให้อัตโนมัติโดยไม่ต้องกดรีโมทเลยนะครับ เข้ามาที่รถนะครับ เข้ามาที่รถก็จะเป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะครับ เข้ามานะครับ เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็สามารถ สตาร์ทรถได้เลยนะครับ สตาร์ทรถได้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ สตาร์ทรถเปิดแอร์ได้ปกตินะครับ เมื่อเราต้องการจะดับเครื่องนะครับ เพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับ แล้วเราก็แตะปุ่ม push start ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับให้อัตโนมัติเลยนะครับ ชุดนี้เป็นสัญญาณการขโมยด้วยนะครับ พร้อมรีโมท push start นะครับ เป็นรีโมทแบบนี้รีโมทก็จะมีรูปแบบให้เลือกหลายรูปแบบอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งนะครับ อยากจะติดตั้งชุดรีโมทพร้อม push start แบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีบริการติดตั้งให้ด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง เหยียบเบรกนะครับ push start เลยนะครับ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ติดตามกันในงานต่อไปนะครับ สวัสดีครับ